ไปแล้ว3 milestone มาถึง milestone ที่ 4 ค่ะ
ใช่
นั่นก็คือหลังจากที่ได้แดงไปแล้วอีเวนต์แรกไปแล้ว photobook ไปแล้ว
ค่ะ อ่ะ
ก็ต้องมาเป็น fan meeting
ใช่
และนี่คือความประทับใจ
ครั้งแรก
milestone ที่ 4 กับ fan meeting ร่วมกันเป็นครั้งแรกของ Ohm Fluke ค่ะ
พาย้อนบรรยากาศหน่อยได้ไหมอ่ะ
นี่ใครไปบ้างยกมือ
แม่ ว้าวน่ารักจังเลยเห็นบอกว่าในงานนี้ได้ทำอะไรกันเยอะแยะไปหมดเลยใช่ไหมคะ
อ๋อ ใช่ครับได้ลองอะไรใหม่ๆที่ไม่เคยได้ทำ
ครับ
ย้อนความทรงจำนิดนึงได้ไหมเผื่อบางคนไม่ได้อยู่ตรงนั้นทำอะไรบ้าง
ขึ้นสลิงครับ
ใช่
ขึ้นสลิง
ขึ้นสลิง
ห้อยโหนกระโจนลงมาเลยเหรอ
ครับ ใช่ครับตีลังกาลงมาว่ายไม่ใช่ไม่ใช่
ใช่ครับ
เออโอ
นั่นแหละฮะมีขับ
้
แนนบอกเลย
ATV อะไรอย่างเงี้ยฮะ
อ่าใช่
คือบอกเลย fan meeting เนี่ยตอนแรกแม่เองจินตนาการว่าก็เหมือนมันร่วมกันเล่นเกมร้องเพลงดีดกีตาร์เบาๆเฮ้ยมันไม่ใช่
อบอุ่นเบาๆค่ะ
มันคือยิ่งกว่าคอนเสิร์ตใหญ่
เออเออ
พี่แต่ว่าโอเคมันอยู่เคแบงค์ไม่งั้นคือมันคือสเกลแบบแนนห้อยเปิดตัวลงมาจากข้างบนอ่ะ
จริง scale Impact อะ สเกลคอนเสิร์ตใหญ่
คือแบบยิ่งใหญ่จริงๆอันนี้บอกเลยว่าทีมงานของ Ohm Fluke ทำเพื่อ My Boo ทุกคนจริงๆ
เลิศเออ นี่อุ๊ยดีมากเลยอ่ะเห็นบอกจัดสองรอบเหรอคะลูกตอนนั้นกี่รอบ
สองรอบ
สองรอบครับ
ค่ะ
เต็มหมดทุกที่นั่ง
ใช่ครับ
เหรอ
รู้สึกไงบ้างครับฟลุ๊กตอนนั้นที่แบบเราจัดคอนเสิร์ตเป็นเรื่องเป็นราวแบบนี้แล้วคนให้กำลังใจเราเยอะขนาดนี้
ตอนนั้นตื่นเต้นมากเพราะว่ามันเป็นคอนเสิร์ตเป็นเขาเรียกว่า คอนเสิร์ต fan meet แรกของพวกเราทั้งสองคนนะครับแล้วก็ได้โชว์อะไรให้กับได้ร้องเพลงให้กับทุกคนได้โชว์ให้กับทุกคนดูอะไรเงี้ยแล้วก็เห็นทุกคนไปร่วมงานกันเยอะมากก็รู้สึกดีใจมากๆครับและยังเป็นอีกหนึ่งในความทรงจำที่แบบเราจะไม่มีวันลืมเลย
มันก็เป็นแล้วมันมี part เดี่ยว part คู่ดีจริง
ใช่ครับ
แล้วแบบแฟนคลับเยอะมากแบบอบอุ่นจริงๆสองรอบเต็มหมดนี่สมหน้าสมตาทีมงาน
อืม นี่ครับ
ไม่ธรรมดาและผู้จัดการเราก็เล่นด้วยนะครับ
ทั้งหมด
ใช่
จริงดิ
ใช่
พี่นิวพี่โน้ตนี่คือ
ทั้งสองคนเลยทั้งสองคนเลย
พี่โน้ตพี่นี่พี่โน้ตทำอะไรพี่นี่พี่โน้ตทำอะไร
เป็น
นางแมว
ใช่เป็น special show
แมวเหรอ จริงเนี่ย
คือ สังขารไม่ว่าแต่ป้าเต็มที่
อ่า
เฮ้ยมันดูเป็นแบบอบอุ่นเนอะ
เลิศทั้งคู่
ครับ
ครับ
อะไรอย่างของอมประทับใจอะไร
นี่ อันนี้ที่เปิดตัวลงมาพี่แนน
นี่ อันนี้ห้อยสลิง
CIA เหรอเท่อะเท่มากอะแม่
เจ็บไหมเจ็บไหม
เออ
หมายถึงไม่น่าถามนะเนี่ยเนาะ มันก็เจ็บอยู่นะ
เออฟังในมุ
เจ็บอะไร
มพ่อหมีบ้างพ่อหมีประทับใจในงานนั้นบ้าง
ความอบอุ่นผมว่าอบอุ่นเพราะว่าวันนั้นมีโปรเจกต์มีอะไรที่เขาทำให้เราด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อืม ทำโปรเจกต์ด้วย
ใช่ครับแล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นของซีรีส์เรื่องหนึ่งด้วยเพราะว่า
ค่ะ อ่า
งานมีครั้งนี้ก็ต้องขอบคุณพี่นิวที่เขาแบบมีการจัดเหมือน teaser เหมือนอะไรเงี้ยขึ้นมาเพื่อแบบอยากให้
ค่ะ
fan meet ของเราครั้งแรกแบบ
ใช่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 ฉันจำได้
แปลกๆครับ
คือเราทำ teaser เปิดตัว fan meet
ใช่ครับ
แล้วทำไปทำมาปรากฏว่า ผู้บริหารระดับสูงของบางของ ผู้สนับสนุนน่ะ
ค่ะ
ครับ
เห็นเฮ้ยทำได้ขนาดนี้เลยเหรอเป็นจุดเริ่มต้นของการกำเนิดซีรีส์เรื่องล่าสุดของทั้งคู่เลยทีเดียว
อ่า อ๋อ
ก็
สุดยอดอ่ะ
ความตั้งใจส่งผลให้เกิด เรื่องราวดีๆต่อมา
เออ อื ม
My Blue ก็เป็นผู้สร้างครับผมโปรเจกต์กร
โอ้ย
ถ้า ไม่มีพวกเขาก็คงไม่มี Love at Night มาครับผม
โอ้
ใช่
น่ารักจังเลยอ่ะ
ใช่ครับ
แม่ก็ชอบแม่ชอบมากเวลามีพวก
ก็เลยเป็นผู้สร้าง
fan meeting แม่ love มาก
อืม
ครับ
รู้ไหมแม่ love อะไร
เริ่มอะไรแม่
กองกินนะครับ ใช่ไหม
โอ้
ไม่ใช่มั้งแม่จะชอบแบบโชว์ของพวกเราหรือเปล่า
ก็
เออ
โชว์แม่ดูตอนวันซ้อม
อ๋อแล้วแม่แล้ว
อ๋อ
พอวันจริงแม่นั่งกิน ของกินพวกเธอนี่แบบฉันยกให้มันเลิศ
เออ แม่
มันดูเล่นลูกเล่นไปแม่กิน
ครับ
เดี๋ยวนะ
ไป
เราก็ทำพิธีกรด้วยกันทำไมแม่ได้กินคนเดียวอะหนูยังไม่ได้กินเลยอ่ะ
ครั้งหน้าเดี๋ยวว่าจะผู้จัดเราไปแนนมันแน่นเนืองยอมรับมันแน่นเนืองแล้วมีทางร้านแล้วอยู่หลังเวทีเลิศๆกินทั้งวันมีความสุข
ฮะ แม่มีทางลัดแม่ เหรอ
happy
คือคนอื่นเขาต่อคิวหน้า food truck แม่เข้าครัวนะจ๊ะไปหลัง
เข้าด้านหลัง food truck ไง
เออ
ลูกๆของแม่สี่ชิ้นสี่ชิ้น เลิศๆนี่ก็เป็นความน่ารักของ
เออ
My Boo ที่มีกับ2คนมาถึง milestone สุดท้ายคะแนนที่เราลิงก์ไว้แล้วว่าจากคอนเสิร์ตนี้จาก
ใช่ ทำให้เกิด
teaser เปิดตัวทำให้เกิด milestone ที่ 5 ซึ่งเป็น milestone ที่กำลังดำเนินอยู่ในขณะนี้ด้วยนั่นก็คือซีรีส์ Love at Night นั่นเองค่ะ
ครับ
ครับ
เล่าให้ฟังหน่อยซีรีส์นี้อุ้ยตายนี่คือบรรยากาศของวันแถลงข่าวใช่ไหมอ่ะ
ใช่ครับ
บวงสรวงแถลงข่าว
บวงสรวง
เปิดตัวครับผมเปิดตัว
ค่ะ
Love at Night Oh My Sunshine Night ครับผม
อ๋อ
เราเห็นข่าว
นี่ 60
ฮะ
ไม่ใช่
อ๋อนี่หกอ๋ออ๋ออันนี้609ชุด609โอ้ครับ
9 ใช่ใช่ใช่
แล้ววันนั้นใส่เสื้อยืดมาอ๋อ
นี่ไง
ไม่
อ๋อโอเคโอเคที่เดียวกันด้วย
จำแม่นนะเราเนี่ย
โอ้ยตายไม่พลาดไม่พลาด
คือสรุปว่ามั่วไม่ได้เลยเนาะ
ไม่ได้เลยไม่ได้เลยนะคะนี
นี่
่
ทำหน้าเหมือนเล่นเก่ง
แม่
เรียนมาเรียนมา
นี่ นี่ลูกเองแม่
อืม
เอะอะมองหน้าเอะอะมองหน้า
คือตั้งแต่เราดูภาพเขาวันนี้เหมือนเราย้อนความทรงจำ3 ปีกว่าๆเนอะทำไมเรารู้สึกว่าสายตาเขามันเรียวขึ้นเรียวขึ้นเรื่อยๆเลยอะแบบเหมือนเขาไม่ได้แสดงเลยอะ
อันนี้อะไรอ่ะอันนี้อะไรรักหลับ
มาไม่ไม่ใช่ อันนั้น
เฮ้ย
อะไรอะซีนนี้อะไรอะ
ซีนนี้น่าจะเป็นซีนที่แบบซันเมา
เมา
ใช่แล้วก็
แต่ทำไมเมาหน้าตาแบบ
มันต้องเมาแน่ตายยังไงไหม อันนั้นมันเมาแล้วก็เหมือนแบบตัวคิมหันเขาก็อุ้มขึ้นมาส่งในห้องอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ดูแลครับดูแล
ใช่
อันนี้กำลังออนอยู่ด้วย
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ตอนนี้ไปถึง
ค่ะ
EP ไหนแล้วคะรู้ไหมคะ
EP 8ครับ
ดูกันเปล่า
โอ้
ดูแล้วดูอีกดูซ้ำดูวนหรือเปล่า ต้องนะวิธีการคือต้องดูกดซ้ำ
ใช่ ช่วยกันดูหน่อยเออ
อันนี้เขาแอบมองอะไรกันอ่ะ
อันนี้เป็นอีกหนึ่งซีนที่แบบอยากนำเสนอนะเพราะว่าชอบมากซีนนี้
ครับ
ยังไงคะ
มันพี่อมเล่าครับ ให้พี่โอมพูดบ้างไงเดี๋ยวแย่งพี่โอมพูด
ขอบคุณมาก
ความโยง
ขอบคุณมากชอบมากชอบมากแล้วก็ให้พี่โอมเล่า
ให้ความโยงเออ
คือซีนนี้มัน
ซึ่งโอมไม่ได้ชอบซีนนี้
ไม่ผมก็ชอบผมก็ชอบ
พี่โอมก็ชอบพี่โอมเล่า
แต่ซีนนี้ถ่ายทำยากครับคือเราต้องใช้กัน
ค่ะ
ใช
เล่นกับฝน่ด้วยเล่นกับมุมกล้องเล่นกับอะไรคือเราอยากได้ภาพที่มันออกมาให้แบบสื่อความหมายให้แบบความแตกต่างที่มันลงตัวอะไรอย่าง
ค่ะ อืม อ
ใช่ครับ
เงี้ยครับผมใช่
ืม
มันถ่ายยากมากนะครับเพราะว่าฝนนะมันแบบว่ามันคุมยากแล้วถ่ายเราก็ต้องแบบต้องเป๊ะอ่ะอืมครับผม
ค่ะ ค่ะ อืม อืมทั้งมุมกล้องเอยไหนจะต้อง
แม่บอกไม่เชื่อหนูเลย
หนักกับฝนต้องอะไรอย่างนี้ด้วยใช่ไหม
มัน เป็นซีรีส์เรียกว่าเป็นซีรีส์มนต์รักสี่ฤดูนะแน่
ค่ะ
มันมีฝน
เออเออ
มันมีหิมะ
เออ
หิมะตกที่เมืองไทยได้ด้วยนะเลิศเลิศ
สี่ฤดูเลยเหรอแม่
มันเป็นภาพความฝัน
อ๋
อ๋อ
ของพี่ผมอ่าใช่ใช่
นึกว่าเป็น
อ
มนต์รักสี่ฤดูอะไรอย่างเงี้ย
เออ นี่เขาก็ยังดำเนินต่อเพราะว่าใน EP 8 อยู
ใช่ครับ
่
ตอนนี้เรื่องราวเข้มข้นถึงไหนแล้วฟลุ๊ก
ค่ะ
คือเรื่องมันกำลังจะเข้มข้นขึ้นไปเรื่อยๆคือเหมือนมันยังจะมีจุดที่มันพีคกว่านี้อีก
แม่ถามหนึ่งสุดท้ายจบเศร้าหรือสุข
บอกก็ spoil
อ้าวแม่ เออ
เราอยากให้ทุกคนได้ติดตามและลุ้น
บอกก็ spoil สิแม่
ไม่ชอบนะถ้ามันเศร้านี่จะแบบเซ็งอะไรอย่างเงี้ย
ไปพร้อมกับตัวละคร อืม อะไร
อะไรนะมันว่าอะไรนะ
อะไรนะ
เผาบ้านครับ
พอบ้า
เพราะว่า
เผาบ้านผู้จัดใช่
โอ้ใจเย็นนะ
ขอไปนิวนะ
ไหมครับ
ขอไปนิวแหละเออได้รู้อ๋อนี่ค่ะเดี๋ยวแม่ส่งที่อยู่ให้นะแชร์โลให้
เออ
happy happy ไป happy
happy ครับ
จบไปหมดแล้วคะแนน
ค่ะ
5 milestone เรียงมาอีกทีหนึ่งก็คือ ได้
เจอกัน
อ่า
แดง
เจอครั้งแรก
เจอกันครั้งแรก
อีเวนต์แรก photobook
อีเวนต์แรกครับ photobook แรก
ค่ะ
meeting แรกแล้วก็
meeting แรก แล้วก็
ซีรีส์เรื่องล่าสุด
ล่าสุด
ครับผม
ใช
ซึ่งเดี๋ยวหลัง่จากเรื่องนี้เราก็ยังมี609ให้ได้ชมกันอีก
ถูกต้องครับ
โอ้โห
โอ้โห
คือทำงานกันมาขนาดนี้ทั้งสองคนประทับใจอะไรในกันและกันบ้างคะ
มีเวลาอีกหลายชั่วโมงอยู่
โอ้ย มาอีกแล้วแม่มาอีกแล้วเขาแม่อีกแล้ว
แม่ให้ครึ่งวันเลยอ่ะ
นี่ อ่ะลูกใครก่อนดี
อ่า
ไปดูนะเดี๋ยวมันบอกว่ามีเวลานานมีเวลานานไหมแล้วพอเริ่มเอาพี่โอมอ่ะ
พี่โอมครับ
ทีนี้แหละเงียบกันหมดเลย
ฟลุกนี่แหละฟลุกเริ่มก่อนแม้ว่าฟลุกเริ่มมาเลิศ
ครับ
เออ
เราต้องเป็นฝ่ายเริ่มเว้ย
ก็จริงๆประทับใจหลายอย่างมากคือพูดไปหลายรอบแล้วว่าแบบประทับใจพี่โอมเสมอเวลาทำงานร่วมกันมัน happy มันมีความสุขแล้วก็ การทำงานทุกอย่างเวลาเจอกันมัน พี่โอมเขาเป็นคนน่ารักอ่ะ เราอยู่กับเขาแล้วเขา take care เขาเป็นคนที่ take care คนอื่นดีอะไรเงี้ยมันไม่ใช่แค่กับเรากับทุกๆคนด้วยอะไรเงี้ยขอบคุณที่น่ารัก เสมอ
น่ารักแล้ว
อืม
หาตัวช่วยหาตัวช่วย
แม่ไม่ว่าง
น้องหาตัวช่วยอ่ะแล้วโอประทับใจอะไรในเจ้าแก้มก้อนแก้มนี้ของเรา นั่งห่างกันไปไหมอ่ะใกล้ๆกันหน่อย
อ๋อ ครับผม
จ้าลูก
ก็ เขาเป็นคนตั้งใจครับเขาเป็นคนตั้งใจคือตลอดระยะเวลา 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยก็ ขอบคุณที่แบบว่าที่เราร่วมได้ทำงานด้วยกันมาตลอดหรือแบบเป็น มีอะไรก็คุยกันเนาะหมายถึงว่าไม่ว่าจะเรื่องอะไรเราก็แบบสนุก ได้ผ่านร้อนผ่านฝนผ่านหนาวเราลำบากมาด้วยกันหมายถึงว่า จริงไม่ว่าทำงานหมายถึงว่าโอเคทุกงานมันก็ค่อนข้างเหนื่อยลำบากแต่ว่า เราเลือกที่จะ ให้กำลังใจกันไม่ว่าอะไรก็ตามที่แบบเฮ้ย สู้ๆนะเราไม่เป็นไรเราผ่านไปด้วยกันได้อะไรเงี้ยแล้วก็ประทับใจ ครอบครัวเนี้ยครอบครัวของเราเนี่ยที่แบบว่ายังแบบ support ยังแบบอยู่ร่วมกันมาก็แบบดีใจที่เราก็ ขอบคุณมากจริงๆขอบคุณสำหรับทุกๆอย่างนะครับผม
โอ้ยปรบมือให้กับ
น่ารักน่ารักน้องโตก็
ความสัมพันธ์ที่น่ารักของเขาคู่นี้นะพี่ก้องเนาะ
จริงๆครับผม
คืออย่างนี้เราอ่ะ จะได้มีโอกาสไปเห็นใน moment ที่เขาทำงานร่วมกันแล้วแบบเรื่องของสองคนนี้เอาจริงบางครั้งมันเหมือนไม่ได้พูดอ่ะ
ค่ะ
แต่คือเขาเหมือน เขามีอะไรสักอย่างหนึ่งที่เขาก็จะจูนแล้วเขาก็ไปกันได้เลยอ่ะคือแบบไม่ต้องมันเหมือนแบบที่ฟุ๊กพูดมันไม่ได้พูดเลยกันมันไม่ได้นัดแนะมันไม่ได้นัดหมายมัน
อืม ค่ะ
น้องมันกลายเป็นเหมือนความเข้ากันโดยที่มันไปเองโดยที่เราก็ไม่รู้ตัวใช่ไหมฟุ๊กน้องรู้สึกอย่างนั้นจริง
ถูกต้องครับใช่คือบางทีอาจจะแบบพูดไม่ค่อยเก่งกันทั้งสองคนแต่คือเราสัมผัสได้ถึงความรักแล้วก็ความหวังดีที่มีให้กันและกันนะ
บางอย่างมันไม่ต้องพูดก็ได้
นะโอมเขาเก็บไม้เด็ดเอาไว้ช่วงสุดท้ายค่ะแม่พูดน้อยแต่แต่ละครั้งที่พูดนี่มันแบบกินใจมากนะคะแม่ค่ะนี่ก็คือความน่ารักของทั้งคู่ที่วันนี้นะเชื่อว่าจริงๆทุกคนก็สัมผัสเห็นความน่ารักของน้องๆเข้ามา3 ปีกว่าอยู่แล้วแล้วก็เชื่อว่าทุกคนก็จะรักและ support น้องตลอดไปจริงไหมคะ โอ้ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะวันนี้มีความสุขมาก
มาถึงช่วงท้ายๆเราขอเชิญข้างหน้ากันหน่อยดีกว่าครับ
ใช่ค่ะมาค่ะ คือจะบอกว่าการที่น้องเดินทางมา3 ปีกว่าๆนี้นะคะพี่ก้องขาก็คือน้องก็มีแรง support นอกจาก My Blue ทุกๆคนแล้วทั้งที่นี่และที่อยู่ทางบ้านน้องก็ยังมีแรงสนับสนุนดีๆอีก 2 ท่าน
ต้อง ถูกต้องเลยต้องบอกเลยว่า ทั้งคู่แม่พูดเลย
ค่ะ
จะยืนอย่างสง่างามแบบนี้ไม่ได้แน่ๆถ้าขาดสองคนนี้ซึ่งแม่ว่า
อืม
ไม่อยากใช้ว่าเป็นเหมือนเป็นผู้จัดการอ่ะมันมากกว่านั้นอ่ะเขาดูแลกันมาเขา
ค่ะ
take care กันมาเขาวางเส้นทางร่วมกันมาเพราะฉะนั้นวันนี้ในวันสำคัญแบบนี้โอกาสดีๆแบบนี้แม่ขอเชิญพี่นิวพี่โน้ตบนเวทีด้วย
เชิญค่ะ เอ๊ โอ้โห แม่ แม่ เดี๋ยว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  เดี๋ยว
สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีนะครับ
ผมสวัสดีครับ
เสียงกรี๊ดเยอะมากพี่ไปอัดฉีดไว้เท่าไหร่คะพี่
ดูรู้แหละว่าไม่ได้เตรียมตัวจะขึ้นเวที
เออเออเออ
พอดีว่าที่กี้นะมดอาจจะกัดนะฮะเพราะเมื่อกี้น้ำตาลขึ้นเลยมดเต็มไปหมดเลยนะ
อันนิดนึงถ้าอย่างนั้นวันนี้โอกาสดี3
ค่ะ
ปีของ My Boo 3 ปีของเจ้าแก้มก้อนแล้วก็พ่อหมีเนี่ยสองคนนี้มีอะไรอยากจะพูดกับแฟนคลับอยากจะพูดกับ
อืม
My Boo ของเราบ้างคะเชิญค่ะพี่นศก่อนก็ได้ค่ะพี่นศใครกัน
ก็จริงๆนะครับก็ สำคัญที่สุดเลยก็คือทุกคนเพราะว่าทุกคนคือ My Boo ถ้าไม่มีทุกคนก็อาจจะ ไม่มีใคร support Ohm Fluke ทุกคนอยู่กันมาตั้งแต่วันแรกจนวันนี้ก็ จริงๆพูดตลอดนะครับก็ขอบคุณทุกคนมากๆครับผม ครับ
สั้นง่ายแต่มาจากใจค่ะแม่พี่นิวเชิญค่ะ
ครับผมก็นั่นแหละฮะก็เป็นมันไม่มีคำไหนที่จะยิ่งใหญ่ไปกว่าคำว่าขอบคุณนะตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ระหว่างทางเนี่ยเราตั้งแต่วันย้อนให้เห็นเนาะตั้งแต่วันแรกที่เจอกันนะฮะหลายๆคนอาจจะเพิ่งเข้ามาได้ปีหนึ่งเพิ่งเข้ามาได้2ปีหรือเพิ่งเข้ามาได้เดือนหนึ่งหรือเพิ่งเข้ามาได้กี่วันก็แล้วแต่ ตราบใดที่ทุกคน ยัง support น้องๆทั้งสองคนนะเราเรียกกลุ่มนี้ว่า My Blue นะฮะก็อยากจะขอบคุณทุกคนเลยนะฮะเราจะบอกว่าระยะทางที่เราเดินทางร่วมกันมาเนี่ยอย่างที่น้องๆได้บอกว่ามันผ่านอะไรมาเยอะแยะมากมายนะฮะเราผ่านในวันที่งานแรกๆที่เราไปเนี่ยคนอาจจะยังไม่เยอะนะฮะก็พยายามที่จะขายงานพยายามที่จะให้ลูกค้าได้เห็นถึงศักยภาพและก็พลังของแฟนคลับน้องๆตั้งแต่วันแรกๆเนี่ยโอเคมาเอาน้องๆไหม ซื้อคนแถมคนไหมแล้วก็พยายามทำทุกๆทางเพื่อที่จะทำให้ น้องๆได้ยืนหยัดและก้าวมาจนถึงทุกวันนี้นะฮะส่วนหนึ่งนะฮะผมอยากในการประสบความสำเร็จน้องๆเนี่ย เครดิตนั้นอาจจะไม่ได้อยู่ที่คนใดคนหนึ่งไม่ใช่อยู่ที่ผู้จัดการหรือผมหรือใครนะฮะแต่ส่วนหนึ่งนะผมอยากจะบอกว่ามันขึ้นอยู่กับทุกๆคนนะฮะหนึ่งคือความตั้งใจความน่ารักของน้องๆทั้งสองสองคือลูกค้าหรือผู้ใหญ่ที่ให้โอกาสในการทำงานสามคือโอเคคนที่อยู่เบื้องหลังในการ support น้องๆและสี่ครับก็คือทุกๆคนนะฮะที่คอยช่วย support ในทุกๆงานเล่นเทรนทวิตหรือไปเชียร์นี่แหละฮะคือสิ่งที่ทำให้เรามีอยู่ทุกๆวันนี้ได้นะฮะจากนี้ ด้วยสิ่งที่โปรเจกต์นี้อย่างที่บอกว่าพอมันเกิดขึ้นมาเนี่ยเราก็มันเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆนะที่เราอยากจะทำเพื่อตอบแทนและขอบคุณเขานะฮะ แต่ว่าสิ่งที่ผมอยากจะขอบคุณมากไปกว่า ใดๆที่ได้พูดมาเลยนั่นก็คือ RS นะครับขอบคุณทางฝ่ายธุรกิจเพลงฝ่ายขอบคุณพี่ก๊อฟแล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านนะฮะคือจริงๆแล้วโปรเจกต์เนี้ยอย่างที่ผมอาจจะเคยได้เกริ่นไปบ้างนะฮะผมอยากจะเล่านิดนึงอันนี้คือสิ่งที่เราอยากจะบอกว่าสิ่งที่เราได้กลับมาจากบริษัท RS นี่คือมันไม่ใช่การที่โอเคงั้นจัดให้ทำส่งๆผ่านๆนะฮะทุกอย่างมี detail หมดเลยนะฮะแม้กระทั่งของแจกในงานวันนี้นะฮะเราก็จะเห็นว่า คือมันเป็นสิ่งที่ตั้งแต่วันที่เรา brainstorm ประชุมกันนะฮะแม่ก็อยู่นะฮะคือรายละเอียด detail ทุกๆอย่างนะคือมันไม่ใช่เราก็จะเห็นนะว่ามันเขาไม่ได้ทำทางบริษัทไม่ได้ทำเพื่อที่โอเคจัดให้แล้วจบไปแบบง่ายๆนะฮะทุกอย่างมี in detail หมดเลยนะฮะแม้กระทั่งอย่างการเข้างานเนี่ยเงินบาทนึงก็ไม่ได้เก็บอะไรอย่างเงี้ยยังค่าตรวจ ATK ล่าสุดอย่างผมก็คุยมีโอกาสได้คุยกับผู้บริหารบอกว่าเอ๊ะค่าตรวจ ATK เดี๋ยวพี่อยากจะให้ทุกคนมาอยู่ในงานอย่างสบายใจแล้วก็ปลอดภัยเพราะด้วยความที่มันเป็น policy ของบริษัทด้วยเนาะเรื่องพื้นที่จัดงานเรื่องการอยู่รวมตัวคนอะไรเงี้ยก็เอาเดี๋ยวผมก็เลยต้องรีบออกปากก่อนเลยว่าโอ้พี่แค่นี้เราก็ได้รับมาเยอะจนเราจะเกรงใจจนไม่รู้จะพูดยังไงแล้วผมก็โอเคงั้นแค่100 บาทผมขอให้แฟนคลับทุกคนได้ออกบ้างอะไรเงี้ยฮะอันนี้คือสิ่งที่อยากจะขอบคุณจากหัวใจเลยนะฮะจากวันแรกเนี่ยคือเรากะแค่ว่าอยากจะให้บริษัททำเพลงให้น้องทั้งสองคนได้ร้องในเวอร์ชันทั้งไทยและอังกฤษเราเอามาประกอบซีรีส์ Love at Nine กะว่าจะเอาเงินหอบเงินจะมาจ้างบริษัทแต่กลับกลายเป็นว่าเราอยากได้สองเพลงในความหมายคือสามารถสื่อถึงตัวละครใน Love at Nine ด้วย1 2คือสามารถที่จะขอบคุณแฟนคลับด้วยตลอดระยะเวลาที่เราร่วมงานกันมาเพราะว่าโปรเจกต์ Love at Nine เป็นโปรเจกต์ที่เราตั้งใจทำเพื่อขอบคุณทุกๆคนที่สนับสนุนใช่ไหมฮะแต่พอมาขอเป็นมาคุยกันเรื่องทำเพลงแล้วปุ๊บเนี่ยปรากฏว่า ด้วยความที่เนื้อหาของเพลงเนี่ยซีรีส์เรามันเป็นโรแมนติกดราม่าเนาะมันก็จะมีความดราม่าเยอะพอสมควรแล้วก็แล้วเพลงที่เราอยากได้โจทย์เราก็เยอะเนาะเราอยากได้เพลงสไตล์การขอบคุณเพลงเหมือนศิลปิน RS ในยุคที่ผ่านๆมาที่ทำเพลงเหมือนกับมิคาเซ่ทำเพลงขอบคุณแฟนคลับ D2B ขอบคุณแฟนคลับเราอยากได้สไตล์นี้ มันก็เลยว่าโอเคพอมาทำเพลงแล้วปรากฏว่าเนื้อหาในเพลงมันจะสว่างแล้วก็เลยว่าโอเคงั้นไหนๆถ้าจะต้องเลือก way ใด way หนึ่งหนึ่งทางเนี่ยผมเลือกว่าโอเคเพลงประกอบซีรีส์แหละเรามีศิลปินร้องละ2เพลงแต่เพลงขอบคุณแฟนคลับเรายังไม่มีเราก็เลยโอเคงั้นเป็นขอบคุณแฟนคลับไปเลยให้สุดโต่งไปเลยก็อยากจะขอบคุณทาง RS ที่ทำแบบตั้งใจนะฮะรวมจนถึงเดี๋ยวเย็นนี้ก็จะมีเซอร์ไพรส์ก็ทุกคนอาจจะพอได้เห็น spoil ที่หลุดไปแล้วบ้างก็คือเป็นเวอร์ชั่นที่ขอบคุณ inter fan เป็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษด้วยอะไรเงี้ยครับก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ย ร่วมได้รับรู้ถึงความใจดีของผู้ใหญ่อะไรเงี้ยฮะอันนี้คือสิ่งที่อยู่ในใจตั้งแต่วันที่รู้สึกว่าโปรเจกต์มันเริ่มก่อตัวขึ้นแล้วมันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆอะฮะไม่ว่าจะเป็นเวทีการจัดงานอะไรใดๆทุกอย่างมันใช้เงินนะฮะต่อว่าการสนับสนุนจากพวกเราอย่างผมเคยคุยว่าต่อให้จะเราไปโหลด calling melody โหลดทุกอย่างที่มันมีให้โหลดอ่ะผม เราอยู่เบื้องหลังเนาะเราเคยจ้างบริษัทอื่นทีมอื่นทำเพลงเราสมมติว่าต่อให้ค่าใช้จ่ายมันจะเยอะมากไหนมันก็ยังไม่ cover ค่าใช้จ่ายที่บริษัททำให้อันเนี้ยแล้วรวมไปจนถึงบริษัทที่เคยให้โอกาสตั้งแต่วันแรกที่แม่บอกนะฮะว่าให้เปิดใจให้ศิลปินที่อยู่ในสังกัดออกไปรับงานในรูปแบบที่บริษัทยัง
ไม่เคย
ไม่เคยมีนะฮะรวมไปจนถึงนอกจากด้ายแดงแต่วันแรกแล้วก็ยังจะมีอีกหลายๆโปรเจกต์เนาะตั้งแต่วันแรกที่เราคุยกันว่า อาจจะขอแค่โปรเจกต์นึงก่อนอะไรอย่างเงี้ยก็เริ่มมีขอ2ขอ3ขอ4มาเรื่อยๆซึ่งก็ได้รับการสนับสนุนมาด้วยดีมาโดยตลอดอะไรเงี้ยฮะรวมไปถึงยังจำวันแรกได้ที่แม่บอกไว้นะฮะว่าแม่เรายังไงดีเราเลยอยากให้น้องได้ลองไปเปิด การรับงานข้างนอกอันนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นใช่ไหมฮะก็ในยุคนั้น เราก็ยังมีผู้ใหญ่ที่คอย support เราอีกคนนั่นก็คือพี่โด่งองอาจสิงห์คำพองที่ยังนั่งบอร์ดบริหารและเป็นคนดูแลเรื่องนี้ก็แอบมีคุยกันหลังบ้านพี่อยากให้น้องได้เล่นจริงๆนะอะไรเงี้ยก่อนที่จะเข้าประชุมเพราะฉะนั้นก็ไม่แปลกเลยครับว่าวันนี้ทำไม Love At Nine ถึงมีผู้กำกับเป็นพี่โด่งองอาจสิงห์คำพองฮะก็อยากจะขอบคุณโอกาสตั้งแต่วันนั้นทำให้เราแบบมี ไม่ no no ก็นั่นแหละฮะสิ่งที่อยากจะขอบคุณคือไม่ได้ว่าเกิดทุกคนบอกว่าจะขอบคุณโปรเจกต์นั้นโปรเจกต์นี้เพราะพี่ๆเพราะน้องๆเพราะนิวเพราะพี่นิวใดๆคือผมอยากจะบอกว่าผมจะพูดมาโดยตลอดนะฮะว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นทุกวันนี้มันไม่ใช่เพราะผมหรือเพราะใครคนใดคนหนึ่งนะฮะมันเป็นเพราะว่ามวลรวมมันเป็นเพราะทุกคนนะแล้วเราก็อยากจะขอบคุณจากใจจริงๆ ที่ทำให้เรามีวันนี้ทำให้เรามีทุกๆอย่างนะฮะไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่น้องต้องการและในวันข้างหน้าเราก็ยังเขาเรียกว่าไงนะฮะเราก็ยังที่ตราบใดที่ยังมีการสนับสนุนจากคนนะเราก็พยายามจะมอบความสุขสิ่งที่เราจะทำได้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็แล้วแต่ในวันข้างหน้านะฮะเราก็พยายามที่จะเป็นพลังบวกให้กันและกันนะครับผมก็จะมีความสุขมากๆกับสิ่งที่ได้เห็นทุกคน support น้องๆแล้วรวมไปจนถึงเราเองเราก็มีความสุขที่ได้รับความอบอุ่นจากทุกๆคนนะฮะก็อยากจะขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่นิวแล้วก็พี่โน้ตนะคะ
พี่แนนจ๋า เมื่อสักครู่พี่นิวพูดถึงผู้บริหารของทาง RS Music สักนิดหนึ่งแล้วกันอยากให้ทุกคนได้ปรบมือดังๆให้กับเขาคนนี้ที่เป็นหัวเรือใหญ่ของการทำกิจกรรมนี้ทั้งหมดของวันนี้ทั้งหมดปรบมือให้กับพี่ก๊อฟสุกิจสุสกุลวัฒนนนท์นะคะ
ค่ะ ค่ะ โอ้ นี่ค่ะ
ขอบคุณพี่ก๊อฟครับ
ขอบคุณพี่ก๊อฟมากขอบคุณมากๆผม
ดูแลทุกขั้นตอนนะคะ
พี่ก๊อฟทุ่ม่เทกับงานนี้มากแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นคอนเสิร์ตไหน
นี จริง
meeting ไหนจะใช้เพลงจะใช้อะไรพี่ก๊อฟไฟเขียวให้พวกเราตลอด
เต็มที่มากๆนะคะ
นะคะเพราะฉะนั้นวันนี้พี่ก๊อฟก็เป็นคนดำริที่จะทำเพลงเพลงนี้ขึ้นมาแต่ง
ค่ะ
ใช่ครับ
โดยใครครับพี่แนน
แต่งโดยพี่ก๊อฟโปสการ์ดนะคะ เจ้าของเพลงดังของกามิกาเซ่ทั้งค่ายก็ว่าได้ถูกต้องวันนี้
เกือบทั้งหมดเลยก็มาจากฝีมือพี่ก๊อฟ
พี่ก๊อฟก็มานะคะนั่นเห็นไม่ทราบมานั่งอยู่ในนี้ด้วยหรือเปล่า
มาป่ะคะ
นี่
นี่ปรบมือให้พี่ก๊อฟหน่อยค่ะ
พี่ก๊อฟธานีวงศ์นิวัฒน์ขจรหรือว่า signature คือก๊อฟโปสการ์ดนะคะทำเพลงได้
เราจะเรียกกันว่าพี่ก๊อฟโปสการ์ดพี่ก๊อฟโปสการ์ดมาตลอดแล้วก็เพลงนี้แบบเมื่อเช้าพี่แนนมาชมแล้วพี่แนนบอกว่าพี่ก๊อฟเพลงนี้ดีมากเลยพี่แนน่บอกเอาพี่ก๊อฟแต่ง
ใช่เพราะมากเพลงน่ารักมาก ค่ะ ใช เพิ่งรู้วันนี้พี่ก๊อฟบอกเพราะจริง
รู้พี่ก๊อฟแต่งแล้วก็ถึงได้บอกว่ายี่ห้อนี้รับรองได้ว่าวันนี้เต็มที่แน่ๆแล้วไหนๆเราก็พูดถึงเพลงนี้แล้ว
ๆค่ะ ใช่
ถ้าจะไม่ร้องถ้าจะไม่ได้ยินใน
ก็ถือว่า
meeting ครั้งนี้ต้องไม่ได
ไม่ได้
้